แซ่บๆ คุณหนู หญ้าสดๆ อร่อยไหม อร่อยไหมเมย์ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณแม่ไยไหมนะครับ จากฮ่องกงนะครับ ด้วยความรักความเมตตานะครับ ด้วยความรักความเอ็นดูนะครับ คุณหนูเมย์นะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ นี่ เมย์จ๋า เมย์ เมย์จ๋าลูก จ๋าแล้วจ๋าอีก จ๋าแล้วจ๋าอีก โอเค เก่งมาก ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้ท่านนะครับ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ